สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์นันท์ Coach master NLP นะคะ วันนี้จะพาท่านไปเที่ยวประเทศจีน เราไปไหโลโกกันนะคะ ขึ้นกระเช้าลอยฟ้าไปที่ ภูเขาสูงนะคะ สุดยอดเลย เป็นเขาสูงแล้วก็สวยมาก ตอนนี้เราขึ้นอยู่บนกระเช้า ได้เห็นทิวทัศน์บรรยากาศสวยงามมาก ข้างล่างก็ดูเป็นก้อนอิฐก้อนหินวิว ทิวทัศน์สวยงาม ซึ่งสูงมากขึ้นสูงมาก กระเช้านี้เราขึ้นกันมาสี่คนนะคะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือพี่เหน่งนะคะ เจ้าของเอเจนซี่กระทุ่มแบนนะคะ พี่พี่จันยาไดมอนด์จันยานะคะ ด้านข้างๆก็คืออาจารย์นันท์แล้วก็ต่อมาก็ น้องพัชรี แล้วก็น้องกันทั้งสี่คนเนี่ยก็มีความสุขสนุกสนานเบิกบาน เวลาขึ้นกระเช้าก็กลัวเกรง อยากดูความสวยงามก็อยากดูแต่ว่า ความเสียวหวาดเสียวเวลาขึ้นไปสูงๆมันก็กลัวนะฮะแล้วก็มีกระเช้าสวนกันก็ดูสวยงาม ทุกคนตื่นตาตื่นใจกับทิวทัศน์ที่เห็น มันมหัศจรรย์มากๆเลยว่าทำไมอ่ะ เราได้ขึ้นกระเช้าที่ขึ้นไปในที่สูงๆได้เลยนะคะ อันนี้น้องพัชรีก็มาครั้งแรกตื่นตาตื่นใจเลยค่ะ ที่ได้มากับคณะทัวร์แล้วก็ก็บอกว่าโอ้โหที่นอนกว้างมากๆเลย นอนได้ตั้งสิบกว่าคน แต่ท่านประธานให้เรานอนกันสองคนนะที่นอนกว้างเรียกเรียกว่า โออาหรูหรามากเลยค่ะ ห้องน้ำก็สะอาดนี่คือน้องกันนะคะตันกันตนามีบุญนะคะ ก็เป็นเจ้าของซูเรียนเอ็นซี่พระประแดงเห็นไหมคะ หลายๆท่านก็ ทำทำงานไปได้เที่ยวฟรี แต่ละคนที่มาเนี่ยก็เที่ยวฟรีเป็นข้อห้า ปีหน้าข้อห้าก็จะพาไปเที่ยวประเทศเวียดนามทำกันนะคะทำคุณสมบัติแล้วเราไปเที่ยว เที่ยวฟรีกินฟรีพักโรงแรมฟรีอย่างนี้ดีไหมคะซูเรียนเขาจัดให้ค่ะ นี่แหละเราก็อิ่มจังตังอยู่ครบนะคะ ตามสโลแกนที่เรามีนะคะสำหรับวันนี้อาจารย์นันท์ Coach master NLP ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ